โอมชานติวันนี้วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานพ่อมาที่จะทำให้ลูกๆนั้นปราศจากร่างอย่างที่ท่านเป็น เมื่อลูกนั้นได้ปราศจากร่าง ลูกก็จะสามารถกลับบ้านไปกับพ่อได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ โดยการทำตามคำสั่งของพ่ออันใด ลูกสามารถที่จะกลับมาเป็นโยคีที่สม่ำเสมอได้ คำตอบคำสั่งพ่ออันแรกก็คือ ลูกจะต้องลืมร่างกายของลูก ถ้าลูกลืมมันแล้ว และก็มีศรัทธาว่าลูกเป็นดวงวิญญาณ ลูกจะสามารถมีการจดจำของพ่อได้ตลอดเวลา ให้ทำบทเรียน หนึ่งนี้ อย่างหนักแน่นฉัน ดวงวิญญาณคือผู้อาศัยของโลกที่ไร้ตัวตน ผ่านสิ่งนี้ความหยิ่งทะนงของร่างกายของลูกก็จะจบลงได้ ถ้าสติปัญญาของลูกไม่มีการจดจำของมนุษย์ใดๆลูกก็สามารถที่จะมาเป็นโยคีได้อย่างสม่ำเสมอ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก เราบรามินนั้นคือจุดที่อยู่สูงสุด ให้อยู่ในความซาบซึ้งเช่นนี้แล้วก็ทำงานรับใช้ที่จะทำบาลัด ให้สูงส่งที่สุด ด้วยการทำตามสีหมัด จงเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าและทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกัน จุดที่สองให้ละเลิกความหยิ่งทะนงของร่างกายต่างๆแล้วจงอยู่ในสำนึกดวงญาณ จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมาเป็นผู้ที่ปราศจากภาพลักษณ์คือมี ไร้รูปร่าง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ในทุกๆพลังและทุกๆคุณธรรม ผ่านความพยายามที่สูงส่งของลูก อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือประสบการณ์ดังเช่นที่ลูกคิดแล้วพูดว่าดวงญาณนั้นเป็นตัวของความสงบ และเป็นตัวแห่งความสุข ในทำนองเดียวกันให้มีประสบการณ์แต่ละคุณธรรมและแต่ละพลังแล้วจงมาเป็นผู้ที่หลุดหายเข้าไปในประสบการณ์เหล่านั้น เมื่อลูกพูดว่าเป็นตัวของความสงบแล้ว จงเป็นรูปแบบนั้นให้ตัวลูกเองและคนอื่นมีประสบการณ์ของความสงบ ลูกพูดถึงพลังแต่ขอให้พลังและคุณธรรมนั้นจงได้รับประสบการณ์ในเวลาที่ถูกต้อง การเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่สูงส่งบาบาบอกว่าการเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์นั้นคือสัญลักษณ์ของความพยายามที่สูงส่งดังนั้นให้เพิ่มประสบการณ์ของลูก คติพจน์ของวันนี้ ด้วยประสบการณ์ของความสมบูรณ์พร้อม จงมาเป็นดวงญาณที่พึงพอใจ แล้วก็จะไม่มีร่องรอยของรูปและนามของการขาดการบรรลุผลซ้ำด้วยประสบการณ์ของความสมบูรณ์พร้อมจงมาเป็นดวงญาณที่พึงพอใจแล้วก็จะไม่มี ร่องรอยของรูปและนามของการขาดการบรรลุผลใดอัจฉะ โอมชานติ